ขนมจีนน้ำยารสชาติใต้แท้ๆ
ทุกน้ำยารสชาติจัดจ้าน
ร้านน้องใหม่ของอ่างศิลาที่มีโรงขนมจีนเส้นสดเป็นของตัวเอง ใครที่ชอบกินต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยเพราะวันนี้ต้องจะพามาชูที่ร้านป้าขาวขนมจีนเมืองคอน เห็นคนเยอะแบบนี้ไม่ใช่ว่าเป็นร้านเปิดใหม่แล้วคนเห่อแต่เป็นเพราะน้ำยาขนมจีนที่อร่อยเขาพูดกันปากต่อปาก ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาป่าน้ำยากะทิไตปลาน้ำพริกกุ้งและแกงเขียวหวานไก่ที่รสชาติมีเสน่ห์ได้ความเป็นใต้แท้ๆแถมผักกับเครื่องเคียงเขาก็จัดมาเป็นถาดใหญ่ๆแบบนี้เลย ขนมจีนที่นี่ก็สะอาดปลอดภัยไร้สารเพราะมีโรงเรือนผลิตขนมจีนเส้นสดเป็นของตัวเอง ผลิตใหม่ใช้วันต่อวันเท่านั้น และอีกหนึ่งของทานเล่นที่ขึ้นชื่อของเขาก็คือหมูสะเต๊ะเป็นเนื้อหมูหมักสูตรแท้จุ่มด้วยกะทิก่อนย่างทำให้ได้เนื้อหมูที่นุ่มอร่อยและไม่แข็ง วันนี้ตั้งใจพาแม่มาชิมก็เลยจัดไปหลายเมนูอยู่เหมือนกัน ขนมจีนวันนี้เราก็สั่งมาทุกน้ำยาเลย ก็จะมีน้ำพริกกุ้งที่กุ้งเป็นชิ้นและเข้มข้นไตปลาที่มีรสชาติที่จัดจ้าน น้ำยาป่าที่เผ็ดร้อน น้ำยากะทิที่หอมละมุน และแกงเขียวหวานไก่ที่เครื่องแน่นๆ และจะให้ครบเครื่องต้องสั่งไข่ต้มยางมะตูมมากินแหนมด้วย ทุกน้ำยารสชาติคือดีมากจัดจ้าน รสชาติคือถึงได้เสน่ห์ความเป็นใต้แท้ๆ และยิ่งได้กินคู่กับผักสดและเครื่องเคียงต่างๆ คือดีเลย และอีกหนึ่ง trick ความอร่อยของร้านนี้ก็คือการเอาทุกอย่างมาผสมกัน ก็จะได้ความอร่อยเผ็ดเด็ดไปอีกมิติหนึ่งเลย จานนี้เราแนะนำให้กินคู่กับสตอดอง บอกเลยนะว่าอร่อยมากเด็ดโคตรๆปูนิ่มทอดพริกแกงกับกุ้งทอดใบเล็บครุฑก็ดี เขาทอดมาใหม่ๆร้อนๆกรอบๆปูนิ่มเขาใส่มาเป็นตัวเลยนะ กินคู่กับน้ำจิ้มหวานๆของเขาคือเบรกความเผ็ดจากแกงได้ดีเลย ไก่ทอดเขาก็มาแบบร้อนๆน่องใหญ่ๆโรยหอมเจียวมาแบบแน่นๆ กัดไปหนึ่งคำก็รู้เลยว่าเป็นรสชาติของไก่ทอดหาดใหญ่ และอีกหนึ่งความอร่อยที่ห้ามพลาดมาถึงต้องสั่งเลย นั่นก็คือห่อหมกย่างของเขา เป็นห่อหมกย่างที่ไม่มีความรู้สึกถึงแป้ง เนื้อสัมผัสนุ่มนวลได้กลิ่นพริกแกงใต้ชัด แม่เราคือชอบมาก แต่ที่แม่เซอร์ไพรส์รสชาติมากกว่านั้นก็คือทอดมันปลา กินไปหนึ่งคำคือร้องหาข้าวสวยไม่หยุด ข้าวยำปักษ์ใต้เราก็หากินมานานมาก เห็นในเมนูมีเราก็รีบสั่งเลย เคยได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่เคยกินเพิ่งรู้ว่าเครื่องเขาเยอะมากขนาดนี้ วิธีกินคือคลุกทุกอย่างให้เข้ากัน และใครที่ชอบกินรสเปรี้ยวก็บีบมะนาวลงไปได้ด้วย รสชาติและรสสัมผัสของจานนี้คือมีหลายมิติมาก มันหอมอร่อยอร่อยนัวๆ และที่ชัดๆเลยคือกลิ่นสมุนไพรที่ใส่มาในจานนี้ เป็นการกินข้าวยำปักษ์ใต้ครั้งแรกแล้วเราประทับใจ ส่วนจานนี้มีชื่อว่าโล่งโต้งหน้าตาลักษณะรสชาติเหมือนต้มเส้นของทางอีสาน กลิ่นของซีอิ๊วจะเบาและกินง่ายกว่า ในชามเครื่องก็มีหลากหลายให้เราเลือกกิน เป็นของร้อนที่อร่อยสดคล่องคอเลยทีเดียว และของทานเล่นที่เป็นทีเด็ดเลยก็คือหมูสะเต๊ะ หมูนุ่มหอมกะทิน้ำจิ้มคือเข้มข้น ใครที่ชอบกินหมูสะเต๊ะต้อง happy มากๆกับร้านนี้ เรากล้า confirm เลยว่าร้านเนี้ยอร่อยมากอร่อยจริงๆ คนที่รักการกินอาหารใต้แบบเรายังถูกใจมากๆเลย งั้นมาปิดท้ายมื้อด้วยขนมครกที่กินคู่กับน้ำตาล ตอนแรกก็งงนะว่าเขาให้น้ำตาลมาทำไม แต่พอได้กินเท่านั้นละเออมันอร่อยว่ะ นอกจากนี้เรายังสั่งขนมโคกับโอเอ๋วขนมขึ้นชื่อของทางใต้มาด้วยนะ เท่ากับมื้อนี้เราได้กินอาหารใต้ครบถ้วนเลยทั้งคาวและหวาน ใครที่ชอบรสชาติและเสน่ห์ของความเป็นใต้ต้องรีบพุ่งตัวมาร้านนี้เลย ป้าขาวขนมจีนเมืองคอนพิกัดร้านเขาอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลอ่างศิลาเลย เปิดทุกวัน 8 โมงเช้าถึง 3 โมงเย็น รู้อย่างนี้แล้วก็รีบกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนและตามมากินกัน